เอาละครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน TFT Set 6 นะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาสรุปบอกเกี่ยวกับของใหม่ของตัว TFT Set 6 นี้นะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากตัว Set 5 ก่อนหน้านี้บ้างนะครับตัว TFT Set 6 นี้นะครับมาในธีมของ Gizmos and Gadget นะครับหรือว่ากลไกและสิ่งประดิษฐ์ฮะเป็นธีมของตัว Piltover เลยครับที่มีอุปกรณ์มีสิ่งประดิษฐ์ที่ไฮเทคนะครับตัวแชมเปี้ยนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของพวก Piltover and Zaun นะครับเราจะเห็นกันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีตัวอื่นๆที่แถมแถมแซมแซมเข้ามาสิ่งแรกที่เปลี่ยนแน่นอนจากเซตที่แล้วก็คือตัวของคลาสแล้วก็เผ่านะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่เจาะลึกตัวคลาสแล้วก็เผ่าตัวนี้นะฮะก็ให้ทุกคนไปอ่านเอาเองนะครับสามารถอ่านได้ที่ลิงก์รูปภาพที่ผมแปะให้ตรงใต้คลิปได้เลยนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับมีให้ครบเลยนะฮะเป็นภาษาไทยด้วยอันถัดมานะครับก็คือตัวของไอเทมในส่วนของไอเทมเนี่ยครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่แล้วที่จะปรับเนี่ยก็คือตัวของรูปของไอเทมครับอย่างเช่นตัวของ Seek Herald อันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวภาพไอเทมไปนะฮะ Titan Resolve นี่ก็มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ Ionic Spark นี่ก็เปลี่ยน Dragon's Claw เนี่ยก็เปลี่ยนทั้งตัวของรูปภาพแล้วก็ความสามารถแบบนิดหน่อยนะครับก็ยังคงต้านเวทเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือสามารถทำ damage ใส่คนที่ใช้ skill ใส่ได้ด้วยก็ลองไปอ่านดูครับว่ามีอันไหนเปลี่ยนไปบ้างซึ่งสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับในการปรับเปลี่ยนของไอเทมก็คือตะหลิวครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตะหลิว2อันน่ะมันจะกลายเป็น Force of Nature ใช่ไหมซึ่งมันจะกลายเป็นโล่เป็นรูปเกราะอันนึงแต่อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นตะหลิวคู่ครับผมตะหลิว2ตะหลิวผสมกันจะกลายเป็นตะหลิวคู่ชื่อว่า Technician's Claw ความสามารถเหมือนเดิมก็คือเพิ่มตัวของขนาดทีมได้1ช่องและของใหม่ของตัว set 6 นี้นั่นก็คือตัวของ Augment ครับผมหรือชื่อเต็มๆก็คือ Hextech Augments มันจะเป็นผล buff พิเศษครับที่จะสุ่มมาให้เราได้เลือกนะครับซึ่งทุกคนในเกมเนี่ยก็จะได้เลือกเป็นตัวของ Augment tier เดียวกันนะครับแต่ว่าจะต่างลักษณะกันตัวของ Augment มีมากมายมหาศาลเลยครับอย่างตัวที่ค่อนข้างได้เห็นบ่อยที่สุดก็คือการเพิ่มตัวของคลาสหรือไม่ก็เผ่าเข้าไปในทีมนะครับอย่างเช่นอันนี้ Academy Heart นะครับก็คือทีมเราเนี่ยจะมีตัวของ Academy หรือว่านักเรียนนะฮะเพิ่มขึ้นอีก1ตัวจะมี tier อยู่3 tier ก็คือ tier 1 2 แล้วก็3นะครับก็จะมีความโหดไปตาม tier ที่แตกต่างกันการมาของ Augment เนี่ยมันก็เพิ่มในเรื่องของดวงเพิ่มในเรื่องของ RNG ที่เราอาจจะได้ของที่เราต้องการผลที่เราต้องการหรืออาจจะได้ที่ไม่ต้องการเลยนะครับแล้วก็ห่วยหมดเลยแต่ดันมีคนหนึ่งที่ได้ของที่ต้องการหมดแล้วมันโหดมากๆเงี้ยครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าผมค่อนข้างชอบนะคือ จะว่าไงดีครับคือดวงเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และทำให้เราหงุดหงิดใช่ไหมแต่ในอีกมุมมองหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกมมันสนุกขึ้นได้ด้วยนะครับเวลาที่มีอะไรที่มันว้าวๆเกิดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ความหลากหลายของความเป็นไปได้มีเยอะขึ้นแล้วก็ความสนุกที่ได้จากตรงนั้นก็จะเยอะขึ้นเช่นเดียวกันมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับโอเคจบเรื่องทฤษฎีไปนะครับเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าสำหรับตัว TFT Set 6 จริงๆมีอีกอย่างนะที่เพิ่มเข้ามาในตัวของ set 6 ก็คือตัวของแชมเปี้ยน chibi น่ารักน่ารักตัวนี้นะฮะก็จะมี jinx มี Y แล้วก็มี Echo นะครับให้ทุกคนสามารถที่จะไปซื้อได้ในร้านค้านะครับ อ่ะมาครับผมอยากได้ นี่เลลี่ครับผมจริงๆก็อยากได้เลคโบมากกว่าแหละแต่ไม่เป็นไรเอานี่เลลี่มาโอเคซับในตัวของเกมนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาฝากทุกคนมากมายนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นตัวของ set 6ได้ไม่นานเหมือนกันเรียกได้ว่าถือว่าเป็น survey แล้วกันนะครับพามาดูก่อนว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างสำหรับตัว set 6เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ไอเนี่ยมันจะเป็นตัวของที่เก็บ augment เราสามารถที่จะไปดูเพื่อนๆของเราได้หมดเลยนะว่า augment ของเขาอ่ะเป็นอะไรนะครับแล้วที่น่ารักก็คือเวลาที่เราไปดูคนอื่นเนี่ยครับตัวละครเราเนี่ยจะมาทักทายเราได้ด้วย say hello โอ้โคตรเหมาะกับการเล่นกับเพื่อน รึบรึบรึบ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาอาคมมาดีกว่าวะ ไม่ทัน อันนี้ครับมาให้เลือก augment ครับ ว้าว Socialize ฮะ Socialize Heart ครับจะทำให้เรามีแชมเปี้ยน2แสงเพิ่มอีก1ตัวนะครับ Socialize เนี่ยเป็นความสามารถที่จะทำให้แบบว่ามันจะมีแสงส่องลงมานะครับ โอเค ผมเอาอันนี้แล้วกัน Self Repair ครับผม มันจะมีตัว นักประดิษฐ์ครับ นักประดิษฐ์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถ้ามีครบมันจะเสกตัวของเครื่องจักรออกมาให้ แล้วถ้าตัวของสิ่งประดิษฐ์ตายมันจะซ่อมแซงตัวเอง ผมอยากได้มากเลยอันนั้น นี่ครับนักประดิษฐ์ครับผม เราต้องมีนักประดิษฐ์ 3 ตัวนะ อันนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่พอที่จะ up level ผมจะพยายามทำให้มัน up level ได้นะฮะ โดยการขายอันนี้ ขายอันนี้ แล้วก็ up level ไป1ทีเพื่อที่จะลง 4 ตัวนะครับ คือสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นตัวของเซตใหม่ตัวละครใหม่เนี่ยครับ มีข้อแนะนำให้อย่างหนึ่งก็คือให้เล่นเผ่าเดียวคลาสเดียวไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเผ่าอื่นใดๆทั้งสิ้น เราเจอเผ่าไหนเยอะๆมาให้ตัวเราเนี่ย เราก็เล่นอันนั้นไปเยอะๆไปให้สุดเลยนะครับ เล่นเผ่าเดียวสายเดียวให้สุด มันจะง่าย อุ้ย อย่างเท่ อย่างน่ารัก Super Mega Dead Rocket แบบ chibi อ่ะ มาตานี้เราได้นักประดิษฐ์มาอีกหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่พอ โอเค ใส่แบบนี้ ตัวชิ้นส่วนครับ ตัวละครชิ้นส่วนเขาบอกว่ามันจะทำให้ไอเทมของเราเนี่ยกลายเป็นไอเทมเต็มชิ้นนะครับ เมื่อใส่ไอเทมชิ้นหนึ่งไปให้เขานะฮะ เอานี้ซื้อ Darius มา ช่วงแรกก็คือกวาดซื้อได้หมดเลยครับ ไม่ต้องไป แคร์เรื่องของการเงินนะฮะ ยังไม่ต้องแคร์เรื่องดอกเบี้ยเท่าไหร่เราซื้อๆไปเลย เนี่ยเห็นปะไอเทมกลายเป็นชิ้นเต็มนะครับ เนี่ยกุยซู ผมอยากซื้อ Darius จังเลยอะ ทำไงดี ขายเอสเรียซื้อ Darius อ่ะมา ปรึบได้ตัวละครอะไร sniper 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 โอ้มีแต่ sniper ผมอยากได้นักประดิษฐ์อ่ะเราเอาซิกมารวมเป็น2ดาวได้ไหมจริงๆก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอา Tear of Goddess ออกไปฮะ อันนี้ผมจะอัพเลเวลไปทีหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ turn ต่อไปเนี่ยเราขึ้นเลเวลเป็นเลเวล5เลยพอเราขึ้นเป็นเลเวล5ทันทีเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ epic ประมาณ 2% นะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะอันนี้ผมเอาเอสเรียลไปวางตรงที่มันมีแสงด้วยนะครับทำให้เอสเรียลเนี่ยได้ผลลัพธ์ของตัว ส่องแสงนะครับก็คือโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% ก็คือตีแรงขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่าเอามาใช้ต้นเกมได้อยู่ครับ BF Sword โอเคได้ BF Sword ครับเอา BF Sword มาทำโชจินก็ได้ซิกรวมร่างเงียบ ผมอาจจะไม่ได้เล่นตัวของ คอมนักประดิษฐ์แน่เลยอ่ะมันไม่มาครับเนี่ยแหละคือความ แย่ของ <laughs> การที่ตัวละครมันไม่มา อ่ะเอาตัว Darius ไปครับ Darius skill ก็คือ Decimate ปาดแล้วก็ heal ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้ตัวของการเรนคิดว่าดังนั้นเราขายการเรนทิ้งแต่บางทีอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับคือมันช่วงต้นเกมอะช่วงต้นเกมเอาจริงๆซื้อๆไปให้หมดเลยก็ได้ครับโอเคสวยสวยเพื่อนเฮ้ยไอเทมที่ได้ก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ที่เอสเรียลมันได้ผลรวมให้จากชิ้นส่วนนะฮะ อ่ะเอาป๊อปปี้มา แล้วก็เอามายืนแบบนี้ครับบอดี้การ์ดจะทำให้ตัวละคร อื่นมาตีตัวบอดี้การ์ดครับแล้วก็ตัวบอดี้การ์ดจะได้รับเกราะเพิ่มเป็นเหมือนตัว taunt แหละเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วก็จะเริ่มยั่วยุศัตรูมาให้ตีตัวเองครับ เขาเป็น assassin เรียบร้อยเลยผม อาจจะต้องขายวายป่ะถ้าผมไม่ชนะเฮ้ยแต่ เฮ้ยทำไปเล่นไปทำไปเล่นไปซิกเอ้าไม่โดนไม่ใช่ เฮ้ยชนะชนะชนะแหละวอลวิกอันนี้มันพลังแค่แง่ชิวๆผมต้องขายตัวหนึ่งอ่ะขายวายแล้วกัน เพื่อให้ดอกเบี้ยเราเป็น20ครับผมการเก็บเงินเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะกับการเล่น Auto Battler แบบนี้นะครับถ้าการเงินเราดีเก็บเงินได้เนี่ยยังไงมันก็ไม่ยากที่จะ มีเงินใช้ในช่วงท้ายๆที่เราไป roll หาตัวละครเด็ดๆนะครับเอาป๊อปปี้กันไว้ตรงนี้อันนี้เป็นเทคนิคการเจอคลักเลยนะครับก็คือเอาตัวหนึ่งเนี่ยไปรับคลัก2ตัวแล้วก็เอาทุกตัวที่เหลือเนี่ยมาลุมตีคลักตัวเดียวก่อนมันจะได้ตายชัวร์ๆเนี่ยมาลุมตีตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเวลามีคลักตายเนี่ย คลักอีก2ตัวที่เหลือมันจะถูกรีเลือดเห็นไหม ดังนั้นเราต้องตีให้มันตายทีละตัวโอเคเรียบร้อยโอ้โหไอเทมทั้งนั้นเลยครับทุกคนผมอยากได้ Innovator นักประดิษฐ์เพื่อที่เราจะได้ใช้ความสามารถ Self Repair อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ถามว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมใช้ก็ดีครับผมเอา Darius ไปยืนตรงนี้ละกันเพื่อที่ถ้ามี Assassin เนี่ยมันจะได้มารับ Ezreal ผมใส่ถุงมือคลิให้กับ Ezreal ละกันนะครับแล้วก็เอา Nidalee ห้อยไปอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะทำให้มันกลายเป็นชิ้นเต็มเท่าว่า Ezreal เราเนี่ยมีไอเทม3ชิ้นแล้วฮะเดี๋ยว turn ต่อไปเราจะอัพเลเวลนะครับการเงินเราดีมากเพราะว่าเราไม่แพ้ใครเลยนะฮะถ้าเรารักษาเลือดได้ดีๆแบบนี้ครับมันไม่ยากที่จะ top 4คือ TFT อ่ะไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการได้ที่1ก็ได้ครับเราซีเรียสแค่เราได้ top 4หรือเปล่าเพราะว่า top 4ก็ถือว่าเป็น win ถือว่าเป็นชนะถือว่าเป็นบวกแต้ม เวลาที่เราเล่นใน rank บวกก็ยังดีกว่าลดแหละ มาเฮ้ยนี่ไงมาแล้วซิงเกิล โอเค up level ครับ แล้วก็ได้ซิงค์มาอีกตัว yes โอเค ผมจะเอาซิงค์วางไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งเผื่อโดน assassin ไงครับเนี่ยมี assassin อยู่ ก็เอาให้มันไป จัดการกับซิงค์ของเรานะฮะพอเราเล่นช่ำๆแล้วเนี่ยครับเราก็จะสามารถมามีเวลามานั่งดูตัวละครของคนอื่น แล้วก็หาวิธีทางแก้ทางรับมือได้ แต่ช่วงต้นๆเนี่ยครับมันยากมากในการที่จะดู comp ทุก comp ว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง เราต้องเล่นของเราให้มันได้ comp ให้มันชินก่อนนะ โอ้โห สถานะอันนี้มันมาจากอะไร Graves ปะนี่ไง smoke screen หรือเปล่าศัตรูติดสถานะอยู่ในควันปลดอาวุธใช่จริงๆด้วย skill ของ Graves ชนะครับผม yes มา หลังจากชนะการต่อสู้ผู้เล่นจะได้รับโบนัส1ทองทุกๆ2 unit ที่ยังมีชีวิต เฮ้ย อันนี้มันสายคนรวยนี่หว่า ผมเอาแบบได้เงินแล้วกันร่ำรวยเงินทองนะฮะ dominance คือตัวของแสงที่ส่องลงมาของตัว Socialite เนี่ยครับ มันสุ่มในแต่ละเกมนะ คือแสงอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นไปเลยอะบางทีถ้ามันอยู่หน้าสุดอันนี้ก็จะแบบแย่ๆหน่อยในบางที เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผลของ Socialite เนี่ยมันจะเป็นผลทางด้านช่วยเหลือการทำ damage ซึ่งถ้ามันไปอยู่แนวหน้าก็จะเป็นที่ของตัวแท้งเราไง เฮ้ยไหวปะเนี่ย ไม่น่าไหวครับ เกราะของตัวเว็กซ์มันเยอะมากๆ คนนี้เขาหยิบมาเป็น First Aid ด้วย First Aid แล้วก็ Mutant ไม่ เราแพ้แล้วหนึ่งตา อ่ะ ได้เวลาหาไอเทมครับ ผมว่าผมจะเอา Giant ใบมี Giant Belt ผมอยากได้ของตัด heal อะแต่มันไม่มี Giant Belt เลยอะเลกโบมา ปึ๊บ เอาเลกโบมาเผื่อจะรวมเป็นตัวของ Titan Resolve ครับ ก็จะเอามาปกป้องตัวแท้งแนวหน้าได้นิดหนึ่ง โอ้ สวยครับ นักประดิษฐ์ ที่เหลือ up level ครับ เดี๋ยวผมรอไอเทมของทางฝั่งวูฟนิดหนึ่งว่ามันจะมี Giant Belt มาให้ไหม เพราะตอนนี้ต้องการ Giant Belt มากครับเอสเรียลตัวเดียวจะแบก damage ให้เราได้ตลอดจนกว่าเราจะได้ตัวแบกใหม่ไหม <laughs> เพราะตอนนี้มีแค่เอสเรียลตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวแบกเรา โอ้โห ไม่ได้ครับ เรียบร้อยตายฮะเอสเรียล เรามีนักประดิษฐ์อีกตัวหนึ่ง เอ้า ผมลืมใส่นักประดิษฐ์ให้ครบ เอ้า นี่ผมเล่นแบบไม่มีนักประดิษฐ์มาโดยตลอดเหรอวะ
By my calculation.
โอ้โห แล้วลืมเฉยอะก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่มี เรามีนักประดิษฐ์อยู่ 3 มีอยู่ 4 ตัวนะครับ เราต้องการ 5 ตัว ผมอยาก up level เลยว่ะ up เลยแล้วกัน แล้วก็ใส่ตัวละครเพิ่มไปตัวหนึ่งก็คือใส่ซิงค์ใส่ซิกใส่ซิก แล้วเราจะเอาตัวของ Y ขายทิ้ง จริงๆ Y เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าอยากใช้ Jinx ที่อยู่ 5 โกเนี่ย เราควรจะมี Y อยู่ในทีม โอ้โห ป๊อปปี้ 3 ดาวกับซิก 3 ดาวครับ อันนี้เป็นสายยอร์เดล ไหวไหม นี่ไง มัน repair ตัวเองครับ มันแรงจากกลของเรา มันจะเพิ่มขั้นไปเรื่อยๆนะ ตามตัวนักประดิษฐ์ที่เรามี โอ้ผมฆ่าป๊อปปี้ไม่ตายสักที ตายเฮ้อะขอร้อง เออ ขอบคุณครับ เฮ้ย มันซ่อมตัวเองเรื่อยๆทุกคน เฮ้ย อย่างโกง ก็คือตราบใดที่ตัวละครของเรายังรอดอยู่มันก็จะรีตัวเองเรื่อยๆ โอเค อันนี้คือตัวหมาป่าเนี่ยมันก็จะกระโดดมาข้างหลังนะครับ เราก็จะวางตัวแท้งโอบล้อมนะฮะ ผมจะเอาไซออนมา ไซออนเป็นตัวที่ดีมากเลยอะแต่ว่ามันจะเป็นตัวมหึมาครับมหึมาก็คือมันจะกิน 2 ช่องครับ โอ้ไซออนมาอีกตัวหนึ่ง เงินเราค่อนข้างเยอะมากเลยครับ มันอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของเงินว่าจะไม่มีอัพเวล นี่คือไอเทมผมไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลยตายเถอะผมอยากเอาไซออนลงอะแต่ยังไม่มีที่ให้ลงครับ ผมต้องขายไอ้นี่ขายนี่ขายนี่ อัพเวลทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องผสมไอเทมน่าจะ Ionic Spark ได้อยู่ครับ เพราะตอนนี้คือมองว่าไอเทมที่เราได้มาเนี่ย ขาด Giant Belt ครับ เพื่อตัดฮิวอีกฝั่ง โอ้โหเขาเล่นเป็นสาย mutant ครับกลายพันธุ์ฮะ แล้วกลายพันธุ์ที่เขาได้นี่คือผลเป็นเกราะต้านเวทพลังโจมตี คือ mutant มันจะเป็นผลที่จะสุ่มทุกตานะครับ ว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไร ปึ๊บ
Where's the action?
บอดี้การ์ดเป็นชิ้นส่วน ถ้าจะเอาไซออนใส่ก็ต้องเอาซิกออกเอานี้ออก ใส่ไซออน ที่เหลือเอาไปใช้ในการอัพเลเวลครับ แล้วก็อันนี้ ใส่กุยซูให้ตีไว แล้วเราจะเอาอันนี้ใส่ Ionic Spark ลดค่าต้านทานเวทครับ จริงๆ มองว่า SQL มันอยู่ใกล้เกินไปแหละ <laughs> เดี๋ยวเราคงต้องเอาออก ตั้งแต่ที่ผมเอาพลัง augment อันนี้มา คือผมก็ไม่ชนะ fight เลยปะอ่ะ มา จะมีตัวละครอะไรมาช่วยเราแบกได้ไหม ต้องการ Innovation อีกหนึ่งครับ เราไม่มี Innovation อะอัพเวลเลยแล้วกันครับ อัพเป็นเวล8เลย อัพเวล8แล้วก็ roll ทีหนึ่งทีหนึ่ง
I will shatter.
By your command.
อ่ะ ย้ายจันหน้ามาตรงนี้ เอา Titan Resolve ใส่ให้ไซออนแล้วกันครับ เพิ่มเกราะ นักประดิษฐ์ก็มีแล้วอ่ะ นักประดิษฐ์เรามี3อ่ะเราต้องการ5ครับผม อ่ะ ขายอันนี้ไป น่าจะไหวอยู่ เฮ้ย รอบนี้เราได้ตังค์เยอะทุกคน เออ รอบนี้ได้ตังค์เพียบเลย yes โอเค มาเลือกไอเทมครับ แล้ว Giant Belt มันอยู่กับไซออนพอดีทุกคนจะได้ไหม Giant Belt ขอละเพื่อน Giant Belt yes แต่คือผมเพิ่งผสมตัว Chain Vest ไป ไอเทมเนี่ยครับ ดองอ่ะมันดองได้ แต่ว่ายิ่งดองนานเนี่ย มันยิ่งมีโอกาสทำให้เราเนี่ยเสียเลือดครับ ดังนั้นถ้าไปเล่นในช่วงประมาณแบบ rank สูงๆหน่อยเนี่ย จะเจอคนที่แบบเขานั่งจับผสมไอเทมกันรัวๆเลยฮะ อันนี้ก็เอาจริงโมเรโลได้อยู่ปะเพราะว่า skill มันก็ระยะค่อนข้างกว้างนะครับ ดังนั้นอ่ะอย่างน้อยเอาตัดฮิวด้วยโมเรโลก็ได้ครับ อันนี้ยูมิฮะปุกปุย แต่ว่ามัน ไม่น่าใช้เท่าไหร่ ผมจะเอาจันน่าไปยืนตรงนี้ แล้วก็เอาซิงเกตมายืนตรงนี้ ผมพยายามขึ้นเลเวล8ไว้เพื่อที่จะหาตัวละครเด็ดๆมาใช้นะเนี่ย เดี๋ยวเรารอไป reroll ตอนด่าน Raptor ครับ วิธีการเล่นของผมก็คือการดองตังครับ เล่นแล้วก็ดองตังเรื่อยๆ คือไม่ใช้เงินไปกับการ reroll รอใช้เงินกับการ reroll ตอนจังหวะแบบเนี่ย หลังจากผ่านด่าน chapter 4ไปเนี่ยครับ เราจะเริ่มใช้ละ เฮ้ยขายได้ขายได้ เออ เอาเงิน 40 ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย มา unit ที่เริ่มการต่อสู้โดยไม่มีเพื่อนร่วมทีมติดอยู่จะได้รับโล่ป้องกัน 50%ตลอดชีวิตสูงสุดเป็นเวลา 8 วินาที อุ้ย อันนี้ Exile ดีนะเนี่ย แต่ว่าเราจะไม่สามารถวางตัวละครติดๆกันได้บอดี้การ์ดผมว่าผมไม่ต้องการมั่ง เออ เราเอา Exile ครับผม แล้วเราก็ต้องวางแบบแยกๆกันใช่ปะเออ วางแยกกัน การวางแยกกันมันก็มีข้อดีครับ มันจะทำให้ตัวละครเนี่ย เวลาเจอ skill ที่มันเป็น AOE ยิงพิ้วมาเนี่ย มันก็จะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ อันนี้คนที่เราแพ้มานี่นะที่เป็นคอกมาวก่อนหน้านี้ มาดูว่ารอบนี้เราจะสามารถชนะเขาได้ไหม ซึ่งโชการ์ดมันตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน โอ้โห โชการ์ดตัวขนาดนี้สู้ไงอะบอกเลยว่าสู้ไม่ได้ครับ โอ้ไม่ไหว damage ไม่ไหวจริง เอสเรียลมัน damage กระจอกไปแล้วอะมา ตาแรปเตอร์ครับ อันนี้ก็คือเราน่าจะเก็บตังค์แล้วรอไป roll ที่ว้าว สวย เจสเป็นสิ่งที่หายากที่สุด แล้วก็เซราฟินมา เท่ากับว่าเราฟินฟินมากๆครับผม ด้วยการเอาเจสมายืนเอาหน้า แล้วเอาเซราฟินมาแทนตัวของจันน่า แล้วเราจะได้นักประดิษฐ์ 5 พร้อมกับหมีจักรกลที่น่ารักที่สุด อันนี้เรามี2แสง 2 อันนะครับ เท่ากับว่าเราจะมีเพิ่ม mana 5 หน่วยต่อวินาทีด้วย เอาขายดาริอัสทิ้งเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็อันนี้ขายจันน่าก็ขายได้ไหมจันน่าก็ขายได้เอาจริง โอเค อย่างน้อยเราได้นักประดิษฐ์5แล้วครับ ตามที่เราต้องการ อ่ะ ทีนี้มาอยู่ในช่วงการ reroll ครับผม เราจะ reroll ดีไหม เราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการตัวแบกครับ ซึ่งตัวแบกเราจะเป็นอะไรอ่ะ จริงๆเจสก็เป็นตัวแบกได้ แต่เราต้องการไอ้นี่เพิ่มเอสเรียลมา นักประดิษฐ์มันมีทั้งหมด 6 ตัวครับ ถ้าจะ 7 มันต้องมีตัว augment อ่ะ ดังนั้นผมมองว่าซิเลียนน่าจะไม่ได้ใช้แล้ววะเอสเรียลเอสเรียลมาคือมาสองแสง ว้าว ใส่แทนไซออนได้ มาคือมาถ้ามี 2 ตัวมันจะรับความเสียหายน้อยลง 25%เราขายบิสแครงทิ้ง ขายอันนี้ทิ้ง แล้วก็ดูว่าเราจะชนะไหมโอ้โหยกอย่างโหดครับไซออน ผมอยากใส่มาคือมาอีกตัวหนึ่งอะถ้างั้นผมน่าจะต้องเก็บตังค์เพื่ออัพเวลครับ อัพเลเวลไปเลเวล9ครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีที่สำหรับตัวมาฮือมายิ่งใหญ่ วิกเตอร์เป็นอาคมครับ อันนี้เป็นสายเวทนะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่น ตัวของเจสเนี่ยครับจะมีความสามารถอยู่ 2 แบบก็คือถ้าเราเอาไว้ข้างหลังมันจะเป็นตีไกล แต่ถ้าเอาไว้ข้างหน้ามันจะเป็นตีใกล้ ซึ่งผมมองว่าเจสเอาไว้เป็นตีใกล้อะมันเก่งกว่า ก็เลยเอาไว้ตรงนี้แหละ โอเค เราจะขึ้นเวล 9 กันครับโกนายฮะเพื่อที่จะลงกาลิโอ คงต้องเอาทาริกออกแหละ ทาริกไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่ เป็นเสริมพลัง Enchanter อันนี้ comp อะไรเนี่ยฝั่งเขา comp Twin Shot ครับ ยิงแรงมากอ้อ ไม่ไหว อันนี้เราอยู่ top 6นะครับเอา top 4ก็พอกำลังดีขอโลทีนึง ผมอยากได้เลยรู้ป่ะผมอยากได้เอสเรียลผมจะเปลี่ยนของให้กับเจสแต่เอาจริงเราทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่โชจิน โชจินต้องใส่ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะเอาเจสไว้แนวหลังเพราะว่าเราจะเล่นตัวมหึมาอีกตัวหนึ่ง เจสอยู่แนวหลังน่าจะได้ เจสน่าจะ damage แรงอยู่นะครับน่าจะพอเอามาใช้แบกได้นิดหน่อย <laughs> เฮ้ยแล้วตัวไอ้นี่เราหายไปไหนอะ ไอ้ golem เราอะ golem เราตายแล้วเหรอ ไม่นะ เราจะเอา item ว้าวอยากได้กาลิโออีกตัวหนึ่งอะจริงๆท้ายเกมเนี่ยครับเซฟเฟอร์จะค่อนข้างดูดีนะเอา Deathblade แล้วกันเอา Deathblade มาให้กับตัวของเจสครับ ปึ๊บแล้วก็ไอตัวนี้ผมจะเอามาให้กับไฮเมอร์ดิงเจอร์ครับ แต่เซราฟีน damage ก็แรงไหม ไม่ชัวร์ว่าเซราฟีน damage แรงพอหรือเปล่า up level ครับตานี้ ปาบโกนายครับเลเวล9เราจะลง กาลิโอครับ แล้วก็ Deathblade ใส่ให้เจสนี้ เซราฟีน นี้ โอเคได้ประมาณนี้ครับใส่ให้เซราฟีนไหมเซราฟีนก็ได้ไหม เซราฟีนอย่างน้อยมันก็เป็นตัว4ดาวอะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นตัวแท้งนะนามเป็นตัวแท้งเอ้ยนามเป็นตัว support อะ damage น่าจะไม่แหละ โอ้โหขี้อย่างโหดนี่ครับเจสครับแนวหลังยิงอย่างเร่ง เรามีตัวมหึมา2ตัวเท่ากับว่าแนวหน้าเราจะโคตรหนาครับผมยังไม่ขายทาริกอะผมเก็บไว้ก่อน อุ้ยเจสอีกตัวหนึ่งสวัสดีครับ ผมต้องการ เจสหรือไม่ก็อะไรสักอย่างตอนนี้ผมพยายามซื้อตัวละครอื่นด้วยนะเพื่อให้มันมีโอกาสออก เซราฟีนจ้า ขอเจสตัวหนึ่งดิขอเจสตัวหนึ่ง ไหนเจสอะเจส เจส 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 เฮ้ยโอกาสเจอ5ดาวมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีครับทุกคน โอ้ my god โอเคใส่ต้านเวทให้กับกาลิโอไป1อันแถมไปแถม ไปครับยิงครับไม่ใช่นักประดิษฐ์ดิเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเผ่าของ SVL ก่อนหน้านี้ เราไม่มีเราห้อยไอเทมไปมันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โอ้โหไม่ไหวฮะทุกคน ไคสามัน ยิงยับหมดเลยอะถ้างั้นผมน่าจะต้องการ ตัวฮิวเหรอแต่นักประดิษฐ์เราจะน้อยลง โอ้ Bloodthirster ถ้า Bloodthirster ให้กับเจสจริงๆเจสน่าจะต้องเอาเป็นไอเนี่ยครับตัว Hextech Gunblade นะครับ น่าจะช่วย เดี๋ยวเราดูตานี้ว่าเราจะได้เจส2ว้าว นี่ไงนิโกเฮลได้แล้วครับเท่ากับว่าเราได้เจส2แน่ๆแต่ว่าผมอยากเอา Bloodthirst ใส่ให้กับเจสอะ ขอเจสอีกตัวนึงดิ ไม่ใช่วิกเตอร์ เจสอีกตัวหนึ่ง โอ้เจสอีกตัวหนึ่งเอง มีคนเล่นเจสเยอะเหรอวะ ผมเล่นไม่เจอเจสสักทีเนี่ย กาลิโออีกตัวหนึ่ง
The best defense is me.
อ่ะ ไม่ไหวครับไม่งั้นเราตายแน่นอนเลือดเราเหลือ8ก็ต้องใช้อ่ะผมอยากใส่ Bloodthirster แต่มันใส่ไม่ได้เอา Bloodthirster ให้กับกาลิโอไหม เพื่อทำให้กาลิโออ่ะรอดตาย แบบช่วยเพิ่มโล่ครับ 30% เซราฟีนดีกว่า เจ๊เราตายไวยังไงฮัลโหล <laughs> Bloodthirster นอกจากเอามาใช้ดูดเลือดอะเอามาใช้เป็นเพิ่มโล่ได้นะครับเนี่ยถ้าพลังชีวิตต่ำกว่า 40% จะได้รับโล่ 30% ของพลังชีวิตสูงสุดขอดูก่อนเจส อันนี้ไม่มี ก็ไม่มีนะทำไมผมหาเจสไม่เจอวะ หากาลิโอสวยครับ
Let me.
ผมเอาเจสไปแนวหน้าดีไหม ยืนตรงนี้ลองเล่นเจสแนวหน้าบ้าง ไม่รู้ว่าจะเด็ดเท่าเจสแนวหลังหรือเปล่านะฮะแต่รู้สึกว่าแนวหน้ามันอึดกว่าเยอะเลยอะ โอ้ยไม่เซราฟีนโดนดึงตายปะน่ะ เกาะ โอ้โหตายครับไม่เหลือฮะ กาลิโอกระโดด ยกโอ้โหยกแล้วยกอีกฮะ <laughs> มันยกสูงยังอะ ยกอย่างสูงโอ้ยนี่ทุบแรงขนาดนี้กาลิโอเอ้ย เย้ ได้เงินเยอะไหมได้นิดเดียวเองเหรอมาครับ ทีนี้ผมต้องการอะไรอ่ะผมต้องการสลับ position เพื่อหลอกล่อเขาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคทำแบบนี้แล้วกันอย่างน้อยเซราฟีนก็จะไม่โดนบิสแครงดึง การสลับ position ตอนท้ายสุดเนี่ยครับมันจะทำให้แบบช่วยนิดนึงสำหรับกรณีที่อีกฝั่งอยากจะจัด position มาเพื่อจัดการกับทีมเรานะตอนนั้น จริงๆเจสแนวหน้าผมว่าเด็ดกว่าเจสแนวหลังนะ เนี่ยทุกคนดูดิ แบบ รู้สึกว่ามันแรงกว่า คือเจสแนวหลังในความคิดผมมันรู้สึกว่ามันบางเกินไป เฮ้ยเหลือ2คนแล้วหรอเอาอะไรดีอะ เอานี้แล้วกัน Frozen Heart หยิบได้ปะน่ะ ทันปะน่ะโอเคครับสวยขอบคุณครับ ไป Frozen Heart จ้า แล้วเราก็หลอก position ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับอีกทีนึงน่าจะเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่าของเรา สลับสลับ สลับ อันนี้ผมเอาเซราฟีนมาไว้ทางขวาเพราะเห็นเขาอยู่ทางฝั่งซ้ายครับเออร์กอตที่เป็นตัวแบกมันจะได้ยิงไปทางนี้ไง เซราฟีนน่าจะลักษณะเหมือนกับโอกอตถ้าจำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่เหมือนกับเวลคอส ก็เดี๋ยวรอนางยิง ยิงดิ ยิง เอ๋ นั่นแหละครับ โดนทั้งแนวกาลิโอไหวไหม เขามี jinx ด้วย โอ้น่าจะไม่ไหวครับ <laughs> GG Twin Shot มันแรงจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ Innovation หรือว่านักประดิษฐ์ครบทั้ง7ตัวนะครับแต่ว่าเราก็ นำพา comp เรามาถึงที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็ด้วยความที่ช่วงต้นเกมเก็บเงินได้ดีด้วยแหละครับ พอช่วงต้นเกมไม่ค่อยเสียเลือดแล้วเก็บเงินได้เรื่อยๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาเงินมาถลุงในช่วงท้ายเกมได้ค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ตัวละคร 4 โก กลายเป็นตัวละคร 3 ดาว หรืออัพเลเวล9นะครับมันก็ทำได้หมดเลย ตราบใดที่เรามีเงินนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยวิธีการแก้ก็คือก็ต้องพยายามอัพเลเวลขึ้น8นะครับแล้วก็ reroll หาตัวละคร 4 โกตั้งแต่ตอนที่อยู่ด่านประมาณ 4-1 4-2 4-3 เลยนะครับ ไม่งั้นเราก็งัดสู้อีกฝั่งไม่น่าจะไหว โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ไว้รอติดตามคอนเทนต์ TFT Set 6 ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีฮะ